นี่เด้อกำลังมาหอดเฮือนหอดซ่านได้นี่ผู้ว่าอันนี้นี่ ซื้อวันดีนี่ กำลังสิ เอาเงินเอาทองมามอบให้เพิ่น เงินที่ว่าพี่น้องเฮาช่วยเหลือมาแต่พุ่นแหละทั้ง สหรัฐพุ่นแหละ กำลังมาหอดเฮือนหอดซ่านเพิ่นเด้อนี่เด้อกำลังสิเอาเงินนี่มอบให้ เงินรวมทั้งเบิดหั่น1 ล้านกีบ นี่ กำลังสิเอามอบให้เด้อนี่เด้อ เอาบ่หาโนบ่ก็ได้ดอกปูอันนี้ เด้อ นี่เงินที่ว่าซอยเราไปนี่1 ล้านกีบทั้งหมดหั่น เอาทั้งเจ้าสิมีคำอวยพรให้เพิ่นแนวใดบ่เอาว่ามาเจ้า
สาธุเด้อขอให้ ห่างให้มีขอให้พอได้กินได้อยากทางคุณ
ขอให้เป็นเศรษฐีช่วยเหลือผู้ขาย
ช่วยเหลือผู้ขา ผู้ขาก็บ่มีหยัง สาธุขอให้ร่ำให้รวยทางคุณขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง นี่แหละพี่น้องเฮาซอยนี่แหละบุญคุณ สาธุ นำได้หลาย
เงินทองหั่นก็
เงินทองนี่
เอาสิเอาไปเฮ็ดหยังแหน่เจ้าก็ว่าไปเบิ่ง
ก็ว่าสิลงทุนซื้อเป็ดซื้อไก่เลี้ยงนี่แหละจั่งใด
เฮ็ดไป ซื้อชุดนักเรียนให้ลูกเขาโรงเรียนนำเขาในเด้อปีนี้เด้อ
นั่นแหละ ซื้อชุดนักเรียนให้ลูกนำ ใส่ลูกเข้าโรงเรียน นี่แหละ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อทางคุณ พี่น้อง นี่แหละ ช่วยเหลือบุญคุณ สาธุหลายๆ
โอ้หมอหามแนมมาพี่ติโด
ดีนะ
เว้าหยังบ่เจ้า
บอกครับ
ฮะไว้ใส่ให้พรเพิ่นบ่ บ่เป็นบ่ล่ะ
บอกคนที่ลูก เป็น
<laughs>
บอกว่าสาธุเด้อว่าซั่น
บ่บ่เป็นบ่
ช่วยเหลือว่าซั่น
เอาเนาะเท่านั้นแหละเด้อ เอาขอไว้ใส่ให้พร ทั้งเพิ่นคือกันนั่นแหละผู้เพิ่น ช่วยเหลือ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยมั่งมี เอาเท่านั้นแหละ